อ้วนก็ดูไว้เก่าอยู่แล้ว เพราะอ้วนมันลืมเลือดดูไว้ไปแล้วว่าหรือมันลืมวิธีดูไว้ไปแล้ววะ
โอ้ย
ลืมแล้วลืมแล้วเพราะว่าจะเข้า JK ไง
นี่คุณบิลลี่ป่ะครับ
ใช่ครับ
นี่ นี่ยังไงคุณอ้วนครับ มีคนมาหานี่ไง
อ้วนเหรออ้วนมาแล้ว
มาแล้วพี่
เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไปพี่รอแป๊บนึง
อะไรนะ
ตอบเพิ่มเท่าไหร่วะ
ทดสอบพันห้า
มาได้กี่คนอ่ะสรุป
เอ่อ ไม่รู้พี่ตอนนี้มีสี่แล้ว
มีอ้วนอยู่นู่นอ่ะอ้วนอยู่ที่เบิกรถ
ครับ
พี่อยู่ไหนครับส่งจีให้หน่อยเดี๋ยวผมไปหา ฮัลโหล พี่เฉิน
จะไป
ส่งส่งจีให้หน่อยครับผมไปหา
ยามันเยอะปะล่ะ
ได้พี่พี่ส่งจีให้รอเรือพี่ไปก่อน
นี่ไงนี่คุณบิลลี่เนี่ย
พี่ต้องหาพี่ต้องเอารถให้พวกผมเพิ่มผมมากันห้าคนอ่ะ
ไม่กูรู้
เอ้ยเอ้ยผมผมมีผมมี
แล้วที่เหลือรอนะ
นี่ไงขับตามไปไหมล่ะเนี่ย
ถ้าขับไปครับ
เออเนี่ยขับขับตามพี่บิลลี่มา
แต่หนูหนู
ขับตามไปขับตามหน่อยเพื่อน
อ่ะได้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 มาขึ้นรถเลย
สิ่งแรกมึงต้องไปเลือกโรงเรียนกันก่อน
โรงเรียนไหน
ขึ้นรถ
แนะนำ
ไม่มันมันเลือกไม่ได้มัน
สูงขึ้นคันนู้นก็ได้
ใครเรียกวะ
คันนึงอ่ะมีคันหน้าคันนึงอ่ะ
ใครเรียกวะ
คันสีเทาอ่ะ
เนี่ยเรื่องเนี่ยข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ย
มีคันสีเทาอีกคันนึงข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยคันเนี้ยข้าง
ข้างๆผู้หญิงไม่เหรอ
ไกลเรืองไง
มี จี ที โอ ข้างหน้าอีกคันนึงอ่ะ
โอ้ยไอ้บาหีอีกแล้ว
เรื่องเพื่อนรัก
ไปเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวรอพี่เฉินส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บรถก็ได้
ไม่ใช่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเก็บรถก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ออกมาออกมาออกมาไอ้ก๊อฟ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงบิลลี่แป๊บนึง
ได้ครับ
เก็บรถก่อน
ไอ้ก๊อฟมาลงมาดิ เดี๋ยวหาพี่เฉิน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปไอ้นี่ตรงไหนหาพี่เฉินใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวมึงส่ง จี พี เอส ให้กูได้ป่ะมีเบอร์กูป่ะ
มีอยู่มั้งเบอร์อะไรเบอร์อะไร
แปดเจ็ดแปดสองศูนย์สี่กูรับไอ้เรื่องก่อน
เรายังต้องกลัว
แปดเจ็ดแปดสองศูนย์สี่ แปดเจ็ดแปดสองศูนย์สี่กูไปรับเรื่องแป๊บ
พี่พูดตรงนะพี่ดีใจนะที่พวกมึงมา
ใช่ผมก็ดีใจ
ทำไมรถเรามันไม่เหมือนกัน
จริง
เติมวีเติมวีไปแล้ว
ตอนแรก
ผมไม่อยากจะบอก
เชื่อแต่แต่พี่โคตรหน่วงเลยวะ
หน่วงหน่วงที่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านตรงนี้ไปก็ไม่หน่วงแล้ว
ไอ้สัตว์
นี่จะบอกนะพวกพี่อ่ะ
อ๋อเปล่านี่ลุงนี่โทนี่เออที่เอง
อ่ะนี่น้องๆมันมาน้องๆมันมาละ
สวัสดีครับ
เกียร์โดครับอ้วน
สวัสดีครับเอาเฮียโดนเละเลยเหรอ
โอ้ยน้องชายใช้คำว่าไม่เคยโดนมาก่อนเลยดีกว่า คำคำคำว่าโดนเละมันคงจะฟังแล้วดูผิดหูผิดตาไปใช้คำว่าไม่เคยโดนแบบนี้มาก่อนเลยดีกว่า
พี่วิลลี่เล่าให้ผมฟังว่าเขามีร้อยสี่สิบคนอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
โอ้ยเขามาพร้อมที่แบบว่าจะเอาพุ่งไปหมดชุดเดียวหายหมดเลยอะ
เย็ดเค
ต้องบอกต้องบอกก่อนนะว่ามามาเป็นเงาก่อนเหมือนเดิมนะ
ใช่อยู่อยู่เงียบๆก่อนเหมือนเดิมเลย
ประเทศกูพังแน่นอน กูดูเชิงแล้ว
เอ่อโอเวอร์
ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่
โอเวอร์น่าจะมาได้ประมาณยี่สิบคนเกือบเกือบ
เอาเท่าที่เอาเท่าที่อ้วนเต็มใจอ่ะอย่างที่บอก
มัน
พี่คงไม่ไปไม่นั่งเอ่ยปากไปขอช่วยแล้ว
มันมีไวรัสแค่นี้ครับมีเข้ากันมาได้แค่นี้
ตามนั้นน้องชาย
แล้วก็มีโนโต
แค่นั้นก็เกินพอ
รอวีซ่าครับ
แค่นั้นก็เกินพอแค่นั้นก็เกินพอแล้วพี่บอกให้
มีโนโตอีกสิบคนรอวีซ่าอยู่ตอนนี้
เกินไปเยอะเลยใช้คำว่าเกินไปเยอะเลย
ทำไมกูเท่จังวะอย่างนี้หรอ
ไอ้อ้วนยังไงขอบใจมาก
ครับผมผม
ว่า
พี่ดำพี่ดำโดนยัง
ดำมาแล้วแต่ยังไม่โดน
นะครับ
โอเคดำไม่โดนก็โอเคครับ
โอเคตามนั้นได้ไหนน่าได้เจอเดี๋ยวรอดำมาเดี๋ยวอ้วนมาเดี๋ยวพี่น่าได้เรียกรวมคุยอีกที
โอเคฮะ
แล้วสร้างแรงแชทใหม่ไว้ก่อนไหมล่ะพี่
เออแป๊บนึงนะ
ไม่ว่าแต่ว่าแต่พี่เฉินอยู่ตรงไหนวะ
หนูทองนี่ไง
อ้วน ดี ดับเบิลยู โอ จี เข้าดักแชทมาเลย
ไม่มีโทรศัพท์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอหาโทรศัพท์ให้เดี๋ยวให้
ความน่าเกรงขามกูไม่
ให้ผมเข้าได้ไหมครับ
ลุงนี่แหละนี่แหละอย่างนี้แหละเห็นปะ
อย่างเงี้ย
ลุงเหมือนฮิปฮอปอ่ะ
เออไว้กันรอ
มันดูเลขยังไง
อย่างเท่
มันดูเลขยังไง
เหี้ยรู้ดิ
เออ delete delete
ดูอ้วนโอเวอร์เนี่ยสัตว์
หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด
เออเดี๋ยวลุงกับเท่แล้ว
เชี่ยมาช่วยขนาดนี้
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนท่ายืนด้วย
ล้านหนึ่งจุดห้าล้าน
เบอร์เขาใช้ไปแล้ว
อ้วนโอเวอร์ครับลุง
เบอร์ใช้
มันอ้วนดูไว้แล้วตอนเนี้ยกลับสู่บ้านเก่าแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงไม่อ้วนจันทร์อังคารเหรอวะ
เออดีครับลุง
เฮ้ยดูไว้แบ่งมาบ้างดิ
มีปัญหาครับลุง
ไอ้ปะเข้าเลยอ้วน
เออ
คิดก่อนเลยคิดก่อนเลย
ถ้ายืนอยากเอาอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 พี่ได้ยินแล้ว
ใช่ครับอ้วน
อะไรเลขอะไรเอาโทรศัพท์ไป
เข้ามาแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้หน่อย
เข้ามาแล้วพี่เบอร์ตัวเองเลย
ใช่
อันนี้พวกผมต้องเข้าอะครับพี่
เข้าเลยเข้าหมดทุกคนเข้าหมดทุกคน
เข้าหมดเข้าหมด
หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง
ไป
ไปหาโทรศัพท์ก่อน
ไปไปคุยกันที่บ้านดีกว่าไหม
โอเคตามนั้น
ไปคุยกันที่บ้าน
ไปที่บ้าน
ไปที่บ้าน
คุยบ้านจันทร์อังคารสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟจัด
สนามกอล์ฟนะ
ไปที่บ้านจาคาแล้ว
พี่มาแล้วพี่เพื่อนพี่อะ
ไม่รู้
กลับกลับไปไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่มาเพื่อนพี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวโทรตามกัน
ไม่ไม่เดี๋ยวผมไปเบิกรถให้ผมมีซีวีคันนึงรอแป๊บพี่เฉินมีของเตรียมอาวุธเยอะไหมครับ
พอไปอยู่
ผมจะขอขอหวดไม้พูนะครับคืนนี้
ไม่มีปัญหา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปด้วยกัน
มาดีมาดี
อันนี้โอเวอร์ป่ะครับเนี่ยพี่
ใช่ใช่โอเวอร์
เข้ามายัง
กำลังมา
ก็ต้องไปรับพี่บ๊อบได้เดี๋ยวครับ
รับก่อนเลยจัดเอารถมา
ไปรับเนี่ยเนี่ยมึงเอาเอาซีวิกไปอ่ะซีวิกไป
อันไหนอะ
ไงซีวิกสีน้ำเงินเนี่ย
อ้วนมา น้องๆมาน้องๆมามาคุยกันหน่อยมา
แล้วมึงจะขึ้นมาทำไมเดี๋ยวไปรับไปรับ
นี่นี่นี่หัวทองหัวทอง
นะฮะ
อ้วนมา
ครับผม
อ้วนพาใครเอ่อเดี๋ยวรอน้องๆน้องน้องมาก่อนเลยเดี๋ยวให้อ้วนบอกว่าใครบ้างที่อยากรู้
ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้เฮีย
อ๋อมันยังบอกไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคือมึงเอาโอเวอร์มาถูกไหมล่ะ
ครับจะได้ประมาณสิบห้าหรือจะอาจจะยี่สิบ
พอแล้วพอแค่อ้วนมาคนเดียวพี่ก็ซึ้งน้ำใจแล้ว
เอาน้องมาเลยให้มันมาช่วยผมฟาร์ม
เออแค่มันคิดจะช่วยกูก็ซึ้งน้ำใจแล้วจากใจเลยรอน้องมาเดี๋ยวคุยกันทีเดียว
เหมือนที่พี่บอกมิตรแท้มันก็ดูกันเวลานี้แหละ
ถูก
แวน
อ้วนก็ดูไว้เก่าอยู่แล้วเพราะอ้วนมันลืมเลือดดูไว้ไปแล้วว่าหรือมันลืมวิธีดูไว้ไปแล้ววะ
โอ้ย
ลืมแล้วลืมแล้วเพราะว่าจะเข้า เจ เค ไง
คุณครับแล้วเดี๋ยวดำมีเข้ามาแล้วนะครับไว้เดี๋ยวดำมาเดี๋ยวพาไปเจอครับ
ได้ได้ได้
เข้ามาแล้วครับมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ
ลุงครับ
กูอยากเจอไอ้โจ๊กมากกว่าไอ้ดำอ่ะ
ลุงครับพ่อผมอยู่ไหมครับ
ใครวะพ่อมึงสมชายเหรอ
พี่สมอะครับ
ไม่ฉลาดเกิด
ไม่อยู่ไปนอนแล้ว
เข้าใจเกิด
ไม่อยู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้นัดเจอผมบ่ายสองเออลุงครับ
อ่ะ
กูเหลียที่ได้มาขนาดมันไม่ได้จูนนะลุงลุงคิดว่าจะเอาไงดี
เดี๋ยวมันจะมี dead zone เปิดอยู่แล้วเว้ยต้องแท็กต้องแท็กว่ะไม่ไม่กูเหลือไม่ work
ไม่แต่ว่าเออหมายถึงแท็กขนาดนั้นพูดผิดครับแท็กขนาดไม่ได้จูนครับลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว dead zone มันมันมันเปิดเราก็ต้องขึ้นไปฟาร์มกันอยู่แล้วเว้ยเอาคนที่มีฝีมือเอาตัวรอดเก่งๆอ่ะขึ้นไปฟาร์มหน่อย
ขอขอดอมด้วยครับ
มันมันคือฟาร์มกล่องจูนถูกไหมครับลุง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้ตี train ก็ได้คนที่ขึ้นไปฟาร์มอ่ะไอตีเก่ง อยู่ข้างบน
ชอบไปรถไฟเหรอครับ
แต่เดดเดดโซนมันเดดโซนมันจะเปิดใช่ไหมครับลุง
ใช่เดซโซนจะเปิดครับ
โถไม่เอาผมเลย
เอาให้ไอพิงค์ไอมาดีแล้วก็ไอไอเนี่ยบอกอะไรวิธีการว่ากล่องมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวลากแผนที่มาให้
โอเคครับได้ครับลุงเอาผมว่าถ้าคันนั้นคันนั้นมันเดิมๆเลยครับฟูเหลี่ยมเมื่อกี้
จะมีเวลาเปิดตอนเช้ากับตอนกลางคืนนะ
เออแท็กแท็กครับแท็กแท็กเมื่อกี้เดิมๆเลยลุงที่ได้มา
เฮ้ยรถสามร้อยโลอ่ะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอยู่ที่ใครอ่ะ
อยู่ที่
ใครมีรถร้อยใครมีร้อยโลอะไรบ้างไหม
มีสองร้อยสิบโลอยู่ผมพันนึง
เอามาดิแจ็ค เลข เอาไปให้อ้วนอ่ะ น่าจะได้ทำงานป่ะอ้วนทำงานป่ะหรือว่ายังไง
สองร้อยห้าสิบหรือว่าสามร้อยครับ
ต้องน่าน่าจะต้องทำครับ
เอาไปสองคันเลยก็ได้
เอาเอาไปสองคันเลยเอาไปสองคันเลยเอ๊ะสามร้อยโลเราต้องใช้คันนึง
เราไว้ใช้บัม
ใช่เอาเอารถทำงานให้เขาเพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้
เอาอะไรครับ
เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดครับ
ลุงน่าจะยังไม่ได้ใช้ครับเพราะลุงต้องรับตีนเราไว้ก่อน
ใช่
ลุงต้องแบกลุงต้องยันหน้าไว้ให้ผมก่อน
ไม่ตอนเนี้ย
ข้างใน
กูมีหน้าที่เดียวคือยันยันไว้อ่ะ
ใช่ครับลุงต้องยันให้ผมก่อน
เรียบร้อย
ลุงต้องแบ่งไว้ก่อน
ให้เรียบร้อย
โอ้ยยังไม่ไหวว่ะวันนี้
ผมเป็นเหมือนเทียน
สิบเอ็ดคน
พวกผมเป็นเหมือนเทียนเค้กอะครับลุงลมพัดก็หลับแล้ว
แล้วพวกกลัวเป็นไรฮะ
ตอนที่ตอนที่เห็นเขาจอดรถเขาผมว่าแล้วแม่งจอดแปลก
ผมก็น่าจะกูก็ว่าอยู่ทำไมเขาถึงมายืนแล้วทำไมเขาเดินเข้ามาแปลกๆว่า เรียบร้อย เป็นตีน
เก็บสวยเป็นไงล่ะเก็บสวย อยาก
สวยอันนี้เขาเรียกว่าเก็บสวย
ไอ้เฉินเป็นคนคิดแต่เฮียกูยังไม่ได้สั่งเลย
ลุงเอ้าไม่ลุงโยนขี้อะไรอย่างเงี้ย ไหนลุงบอกไม่ทิ้งกันไง
ไอ้มึงเป็นคนเก็บไม่ใช่เหรอ
เออ เก็บแก๊งไหนไปอีกเลยครับเขาจะตามมาเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยแก๊งที่เก็บ
ไม่รู้ไม่จ่ายเขาไปวะเชี่ย
ตอนเนี้ยคือเราต้องคือตอนเนี้ยเราถ้าจะเอาจริงๆนะเราต้องขึ้นเกาะลอยฟ้าว่ะ เพราะว่าพวกเฉินต้องการของเกาะลอยฟ้ามากกว่า
ครับ
ๆใช่ครับ
เราต้องให้โอเวอร์ขึ้นเกาะลอยฟ้า
อีกแล้วเอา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 ตัวนี้อีกแล้ว
แต่ประเด็นประเด็นประเด็นเลยมันคือคำถาม โอ ซี อ่ะ
ครับ
มันเลยยากตรงนี้แหละ
อ๋อคำถามเป็นคำถาม โอ ซี เลยเหรอครับ
ใช่คำถาม โอ ซี ครับ
ถ้าเรื่องผู้หญิงไอ้อ้วนถนัดครับ
ไม่รู้บ้างเดี๋ยวว่าใครเป็นใครบ้างอ่ะ
เอาผมมาฆ่า
โอ ซี อ่ะ
คือคำถาม โอ ซี ในความหมายของลุงคือมันเป็นคำถามเชิงประมาณไหนครับแบบว่าเหมือนกับเป็นเป็นถาม
คำถามเนี่ยสมมติแบบ แบงค์มีลูกกี่คนอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โหตายเลยอย่างนี้เจอคำถามนี้ตายเลยเนี่ย
สามคนครับมีเก็บมีเก็บอีกสองใช่ไหม
ที่เจ็ดแปดโอ้ยบ้าเจ็ดแปดคน
ใช่ไหมอ๋อเจ็ดแปดคน
นี่นี่ตอบผิดนะนี่ผิดละนี่คือผิดละผิดละโดนตก
อติมี
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนะเมีย
หรือเปล่า
ใช่เมีย
แล้วก็ต้อง
ไอ้แค่เรื่องแค่เรื่องนั่งตักเขาไม่เขาไม่นับนะ
เรื่องเกรดอีกต้องไปเฉินน่าต้องไปที่แสนห้า
ครับลุง
ต้องมีเกาะ
ใช่ไหมใช่
ครับ
ใช่
ไม่แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมผมยังยืนยันว่าผมจะให้น้องทุกคนในแก๊งมีอาวุธก่อนครับลุงเดี๋ยวผมทำปืนขึ้นมา
ได้ได้ได้ไอ้ตอนเนี้ยเราเราเราน่าจะขึ้นไปคราฟได้นะปืนอ่ะ
เออใช่
เนี่ยถ้าเราอยู่เยอะขนาดนี้ไหว
ถ้าเราอยู่เยอะขนาดนี้เราไหว
ก็ต้องพาไปเคลียร์ก่อนครับ
พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ไหวเฉินเยอะแน่นอน
ถ้าทำต้องทำคืนนี้
คืนเนี้ย
ตอนเช้าต้องเช้าเนี่ยเช้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช้านี้ได้ไหมครับลุงเออเช้านี้ได้ไหมเช้านี้ได้ไหม
เช้าเนี้ยได้
ไม่ไหวแล้ว
หมายถึงเช้านี้คือต้องเช้านี้ก็ต้องตอนนี้ดิ
ใช่ครับ
เช้าแบบสักเที่ยงเงี้ยสักเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ยครับ
เที่ยงได้ไหมวะดีจีอยู่เยอะปะ
มันชอบมาเล่นตอนเช้านะ
เยอะเยอะครับลุงเยอะเยอะ
สกอตมีฟาร์มนะ
สกอต
มันมาเช้าแน่ครับ มันยิ่งได้พวกเพิ่มด้วย
ผมเจอทุกวันช่วงเช้า
ตอนเนี้ยดีจีอะเราไหวอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ยเออสกอตอะเราไหวอยู่แล้วดีจีไปแล้วน่าจะไปแล้ว
ใช่ครับผมเห็นสกอตบึ้มแล้วช่วงนี้
เด็กกำลังอ้อตอนนี้ลุง
โอ้มันต้องอ้ออยู่แล้วล่ะ
เด็กมันกำลังแตกหนุ่ม
เอ้มาอ้วนงั้นไม่เสียเวลาแล้วกัน
แต่แม่งเจอสกอตของแท้แค่นั้นแหละ
อ่าฮะครับ
ก็น้องเงียแล้วน้องจะมาช่วยพี่ถูกไหม
ใช่ครับใช่มาช่วยครับ
ก่อนหน้านี้น้องแบกชื่อโอเวอร์ไว้ข้างหลังอ่ะน้องต้องเก็บไว้ตอนนี้ที่น้องทำอ่ะน้องคือดูไว้แล้วสิ่งที่น้องทำคือน้องต้องเชื่อมั่นในพี่และเชื่อมั่นทุกคนในดูไว้เว้ยเจ็บเจ็บด้วยกันโดนโดนด้วยกัน ถ้ามันจะเละมันก็ต้องเละด้วยมือเราเว้ยน้อง
อีกแล้วเหรอ
ไอ้เปล่าเออ
อีกแล้วเหรอ
เออ
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
ที่ที่เขาใช้คำพูดว่าทุกคนในดูไว้อะก็รวมพวกเราด้วยนะเว้ยพวกนุโอเวอร์ด้วยนะเว้ย
ใช่
หมายถึงนะ
ไม่ใช่เหมือนคนเดียวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนเดียวนะหมายถึงน้องๆด้วยนะ
ไม่ใช่น้อง ใช่
หมายถึงน้องๆด้วยไม่ได้หมายถึงคนเดียว
น้องกวดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใครทำน้องกูเนี่ย
เลยหัวเนี่ยสับ
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใช้ชีวิตอีก
ไม่แล้วมึงอย่าลืมว่าไฟเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรามัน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 ไม่ใช่แค่ดูไว้อย่างเดียวเว้ยมันคือดูไว้เอ็กจันทร์อังคารเว้ย
เจ็บก็เจ็บด้วยกันแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนมันอะ
ผมว่า
อ๋อเหรอใครใครใครรู้ไอ้ยายาทำปูนนี่คือปูนใช้หนึ่งต่อหนึ่งป่ะหรือสองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งยาสองปูนหนึ่ง
ยาสองปูนหนึ่ง
เราคือทีมอเวนเจอร์ที่จะไปสู้กับทาดอส
ใช่ครับลุง
ชนคนชนเทพ
ซีวิวอร์
ใครเนี่ย
ลุงครับผมคิดผมนั่งคิดมานานแล้วครับลุง
ว่าจะขออะไรกูอีก
ผมขออีกสักแสนหนึ่งผมขออีกสักแสนหนึ่งได้ไหมครับลุงอันเนี้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ลุงใจเย็นดีกว่าลุงโถ
กูควักโทรศัพท์นี่ไงมึงเกาหรือเปล่า
มานาน
เลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดครับลุง
ลุงครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอลาก่อนไม่ไหวจริงครับวันนี้ไปช่วยดำขนบ้านมาตั้งแต่เช้าไม่ไหวเลยครับยังไม่พักเลย
เดี๋ยวเฮีย ผมต้องถามก่อนว่าสิ่งแรกที่ผมต้องทำคืออะไร
สิ่งแรกที่ต้องทำพี่บอกแล้วว่าเรื่อง
ต้องให้น้องเรื่องเรียน
เอ่อ
ไปทำกันบ้าน
เรื่องเรียนเสร็จปุ๊บเออเรื่องเรียนเสร็จปุ๊บแล้วอ้วนก็ต้องทำใบเกตใบเกตสำคัญที่สุด
เอ้ย
ที่นี่ที่นี่ใบเกตคือสิ่งที่หายากมาก แต่เรื่องของทางอาวุธพี่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ผมเติมกาชาได้ปะ
ได้
เอาเท่าที่ไหวนะ
อันที่ไหวนะอ้วน
ได้ฮะเดี๋ยวน้องๆ
แสนลูกแสนลูกแสนลูก
ให้มันเปิดกันก่อน
แค่ดูไว้กูจะปิดประเทศแล้วกูก็ไปจัดปาร์ตี้กันแล้วนะรู้ปะเนี่ย
เดี๋ยวยังมียังมีอีกชุดหนึ่งยังมีอีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีชุดโตๆอีกครับลุง
มีชุดอีกเยอะเลยครับลุง
อีกชุดหนึ่งอ่ะอื้อเขาลุงผมบอกให้
ชุดนั้นน่ะเบิ่มเลย
ไม่เป็นไรเพราะกูถ้าพวกกูไปวัดเดี๋ยวกูไปเติมที่นู่นแล้วกัน
ลุงบอกว่านี่คือนี่ที่พุ่งมานี่คือดูไว้มาตอนแรกนี่คือได้ได้มานี่นะเป็น บี เอ็ม นะพอนี่เมื่อกี้พุ่งมาอีกนี่เป็นเป็นเป็นเบนซ์แล้วนะ
คือเอาเอาง่ายง่ายๆเลยเซนโตโน่อะตัดทิ้งไปเลยว่าขายได้ถูกมาก
ใช่ครับต้องตัดทิ้งเอ้ยแต่ผม
ใช่ เซนโตโน่เหมือนรถใช้ชั่วคราวอะ
ร้าน
ไม่ฝีมือผมว่าผมผมว่าตรงถ้าฝีมือครับถ้าสมมติเซนโตโน่แบบว่าหารถไม่ได้จริงอะเซนโตโน่หลายๆคันแล้วแต่งอะผมว่าน่าจะหาเยอะ
ผมว่าได้
ได้ไม่ถ้าถ้าเราอุ้มได้เยอะมากอ่ะ
ใช่ครับผมว่าเซนโตโน่ก็พอเพราะ
เดิมๆมันก็
เพราะฝีมือ
นะ
ฝีมือแต่ของแต่ละคนมันมันมันนั่นอยู่ครับถ้าสมมติ
ขอแค่เกาะแค่ชนทีเดียวไม่พังอะครับผมว่าน้องนไหว
ไม่แต่แต่ที่นี่คือประเด็นคือถ้าถ้าเรามาเยอะเท่าไหร่ฮอก็ยิ่งเยอะ เยอะ เยอะมาก เราไม่เราไม่สามารถหลุดจากฮอได้
ครับ
ถ้าเราเล่นสายเหิน
อืม
ใช่ครับต้องมุด
ต้องมุดอย่างเดียว
ไอ้วนมุดเก่งครับ
หมายถึงมุด
มุดเสร็จแล้วก็ต้องใช้ความเร็วของรถด้วย
ขับรถเหรอ
ต้องมีรถที่ที่แรงคันหนึ่งที่จะสลัดฮอได้
เดี๋ยวผมขอเคลียร์นี่แป๊บนึงพี่หมายถึงมุดมุดขับรถใช่ไหม
มันมุดผู้หญิงนี่น้องเองเฟี้ยวอยู่แล้วรู้อยู่เดี๋ยวพี่พาไปผับ
ไปไปโอเวอร์กลับกลับกลับเอากูมาฆ่าแล้วแท้
ก่อนกลับ
ใช่ตอนนั้นอ้วนอย่างแรกอย่างอย่างที่บอกเลยว่าสิ่งสำคัญสุดคือใบเกตทำใบเกตเลย อย่างแรกมึงหาลู่ทางเอาอะว่ามันต้องทำยังไงอะใบเกตอะมันมีวิธีหาอยู่
ไม่ยาก
เดี๋ยวผมยังอยู่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนำน้องก็ได้
เดี๋ยวผมไกด์ให้น้อง
ได้ครับเออเดี๋ยวพี่ฝากพี่ฝากฝากบอกน้องเลยครับว่าว่ามันต้องเดินยังไงต่อ
แล้วก็ผมฝากพี่เฉินเรื่องวีซ่าโนโตด้วยนะครับสิบคน
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเดี๋ยวลุงอยู่พอดีเลยเนี่ยครับลุงครับยังไงเดี๋ยวเอ่อมีวีซ่าของน้องๆนะครับผมมากครับ
เดี๋ยวรายการให้เดี๋ยวรายการให้
พี่เฉินน้องขอคุยส่วนตัวแป๊บนึง
โลกว่าไป
สองนาที
ได้มา
เดี๋ยวข้าวเข้ามานี้เดี๋ยวไปเรียกโรงเรียนก่อนเวทีอ่ะจำได้
ไม่ไม่ก่อนก่อนก่อนไปโรงเรียนผมได้ข่าวที่นี่มีผับด้วยเหรอ
มี
เฮ้ย คือพี่จะหาเรื่องนี้เลยเหรอ
มาถึงมึงเอาเลยเหรอ
แต่เชื่อ
ไหนก็
ถ้าสมมติ
ไหนก็มาแล้ว
ว่าฟาร์มอะเวลาไปผับมันน้อย
พวกกูไม่ยุ่งกับผับนะบอกเลย
ใช่โนคนละสาย
ปกติเรียกมาหรือเปล่าครับ
มึงก็หาแต่เรื่องแล้วพวกมึงเนี่ย โอเคได้ฮะเกตสินะ
เกียรติเดี๋ยวไป
เกรดต้องใช้ขั้นต่ำอ่ะคิดทีไว้เลยคนละหกหมื่น
คนละหกหมื่นทำให้ภู
เกรดซีคนละสามพันใบ
ไปเอาพวกเราทักทายโอเวอร์หน่อยทักทายโอเวอร์หน่อย
แล้วก็
ทักทายโอเวอร์หน่อย
ครับผมไปหามวยด้วย
สวัสดีครับ
นี่นะพวกพวกผมเข้มกันไปนิดนึงนะโอเวอร์
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เร็วเร็ว
รับมึงไม่ได้ว่ะแต่งตัวอะไรเนี่ย
อันนี้คืออีเวนต์อะไร
ใช้ชีวิตไง
ไปเล่นเน็ตได้เหล็ก อันนี้ได้เหล็ก
อ๋อเล่นได้เหล็กใช่ไหม
เล่นอะไรครับลุง
ได้เหล็กอันนี้น่าจะเป็นอะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เรือครับเรือครับเรือ
เรือขับเรือแข่งกันที่หนึ่งก็จะได้ร้อยกว่า
สกีครับ
อ๋อ
พกเงินไปห้าร้อยครับ
ที่หนึ่งที่หนึ่งได้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบถ้าเราติดหนึ่งหนึ่งในทุกคนอ่ะติดในยี่สิบหมดเลยก็น่าจะได้ประมาณสักพันหนึ่งป่ะถึงป่ะ
ถึง
แล้วก็แล้วก็มีมี X X O อีกครับได้ล็อกพิกหนึ่งคนต่อหนึ่งอันได้ได้เยอะอยู่ครับ
แล้วก็แพนด้าไปให้อาหารแพนด้าได้เพชรแดง
แล้วก็ไปตีลิงตรงนู้นครับบูชาหน้าอาติครับ
บูชาใครนะ
โน่นครับบนเมืองเลยครับหัวแดงเขียวๆอ่ะ
ชาติเกิดจัดเลยบูชาติ
โอ้โห
ลุงครับ
ว่าไงนะ
ยังไงเนี่ย
เกียร์หมดแล้วก็เฉินขอตัวก่อนนะครับลุง
ได้ครับผมเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เจอกัน
ครับ
ครับเจอกัน
พี่
เจอกันด้วย
เจอกันพี่ชายเจอกันพรุ่งนี้มาต่อ
เจอกันครับ
เฮ้ยพี่ว่า
เจอกันครับ
พี่พี่จะเอาของอะไรบ้าง
ใช่เดี๋ยวจะไปตู้เดี๋ยวจะไปตู้
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าพี่ต้องการอะไรบ้าง
ชุดเตรียมอาวุธอะตอนนี้หลัก
ชุดเตรียมอาวุธอย่างเดียวใช่ไหม
ๆใช่ชุดเตรียมอาวุธแล้วก็ชุด
เพราะว่าเออ
ได้แล้วพี่
พี่จดเบอร์ไปหน่อยได้ไหม
ครับครับ
ห้าหกศูนย์ห้าสี่หกเบอร์สวยๆครับ ถ้าพี่จะเอาอะไรพี่พี่พิมพ์ไปบอกเขาเลย
โอเคครับลุงครับผม
ถามจันทร์การได้เลย
ได้ครับ
ก่อนหน่อยก่อนหน่อยดิเราไม่ได้ก่อนกันเลยอะ
ครับผมลุง
แล้วก็ถ้าของโอเวอร์ครับถ้าถ้าอะไรที่เขาไม่
ถ้าโดนก็ฝากด้วยตอนเวลาแบบติดตู้ปลาแล้วออกมา
ไม่ได้ ถ้าเขา เขาถ้าเขาทำอะไรไม่ได้อะก็เดี๋ยวฝากสวยเขาไปสอนไปสอนก็ได้ครับ เพราะว่าผมว่าเราไม่น่าไปสอนได้
ครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวอาจจะได้เข้ามาถามอยู่บ้างครับ
ได้ได้ได้
ครับผม
มาเดี๋ยวพาไปเรื่องโรงเรียนก่อน
ช่วงนี้ช่วงนี้จันทร์อังคารเข้าไม่ค่อยได้นะ แถวเนี้ยแถวบ้านเนี่ยเข้าไม่ได้เลย
ทำไมลุง
โดนดัก
โดนดักยันหน้าบ้านเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอเคครับ
พี่ไปเจอตู้ใช่ปะจะได้เอา
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวพาคนนี้
ครับผมครับผม
ลงหน่อยครับ
เดี๋ยวเราเราไปเลือกเลือกโรงเรียนก่อน
ว่ามาพี่มาไปไปเรื่องโรงเรียนพี่
ได้ได้ได้
ให้น้องๆมานั่งไว้สี่คน
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตอยู่ไหนวะ
พี่บ๊อบคันนี้พี่
พี่ก๊อตพี่ก๊อตอยู่ไหนวะพี่ก๊อตอะ
ส้มกันส้มกันส้ม
คันส้มคัน
พี่ก๊อตขับให้หน่อยดิพี่ผมหลับว่ะผมหลับคารถว่ะ
พี่เอารถมา
น้ำมึง
เก็บได้บ้านในบ้าน
ใครก็ได้
ตามมานะตามมานะ ตรงเวทีอ่ะรู้จักเวทีใช่ปะ